สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในรายการอะไรก็ไม่รู้ช่างมันก่อน ใครอยู่ในสกายครับ
สวัสดีครับผม Razer Gamecast ครับ
คนดัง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 หรือเปล่า
ตบมือครับ ไม่ได้ถึงกระดังหรอก อืม
อืม
โน
ทำอะไรดีครับ
เออ ตอนนี้ก็ ไปหาเกมเล่นก่อนเถอะครับเชื่อ
อู้ ครับ
ช่วงมันกำลังจุงครับไม่เล่นมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะมีการ subscribe เกิน 500ในชั่วข้ามคืนนะ
พุ่ง ตะเกียมันเมื่อวานมัน400วันนี้มัน600แล้ว
อืมผมก็ตกใจเหมือนกันครับ ตอนแรกก็ตกใจเลยครับหลังๆเริ่มไม่ตกใจครับ
ว่า
เปล่าครับเมื่อกี้พูดผิดเนี่ย ตัดออกครับตัดออก
ไม่ตัดออกครับผมไม่ดีผมไม่ดี
กลับเลยกู
ไม่ดีห้ามตัดห้ามตัด
เอ้ย
เอ้ยรถบินได้
อืม เรียบร้อยครับแล้วทำไมคุณไม่ไปดูล่ะครับ
ฮะอะไรนะ
เปล่าครับมีคนถามว่า Dishonored Part 2อัพเสร็จหรือยัง
โอ้โหแฟนคลับเยอะก็เงี้ย
เปล่าแล้วครับเขาจะไป spoil หรือเปล่าไม่รู้
เอาเหรอ
<laughs> ไม่แน่ใจครับ Dishonored นะครับโอเค หลังจากเขาเรียกร้อง เรียกร้องต้องมีคนเรียกร้องนะไม่เรียกร้องนี่ผม ไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเกมนี้
ผมขึ้นเลย เราต้องขับด้วยความเร็วสูงครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้
<laughs>
โอ้โหเกือบอู้
อื้อหืออื้อหือขนาดนั้นเลยครับ
มันมาก มันมากครับไปมุดรถคนอื่น
<laughs>
อู้รถผมสปริน
อืม
มันมากครับเกมนี้เกม Just Cruise ภาพกากากภาคหนึ่ง
ผมว่าภาพกากไม่ได้สำคัญครับมันสำคัญที่คนเล่นแล้วมีความสุขหรือเปล่าครับ
ไม่มีความสุขครับ
เอากรรม
มันก็อู้ทำไมอยู่ดีๆเป็นไรวะอ๋อ พอจะเดาออก
อะไรครับมันเป็นอะไรครับ
คือผมไปชนเสาถนนน่ะ รถมอไซค์ปลิวเลย
อ๋อ โอเค
แต่คนยังอยู่ที่เดิม สุดยอด อู้ชนรถไม่เป็นไร
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยครับตอนนี้
เกม
เอาแล้วจะ <coughs> ทำไมมันไม่แปะลิงก์ให้วะ
อะไรเหรอแปะลุงแปะลิงก์อะไรกัน
ชิปหายแล้วต้องลงลิงก์ใหม่ใช่ไหมเฮ้ยต้องลงลิงก์ ไม่ใช่ลงลิ้นนะ
โหถึงกับไม้ตกกันเลยทีเดียว
เยี่ยมผมบอกแล้วอย่าวางขอบครับ
ไม่ถ้าไม่วางคอผมก็พูดไม่ได้ผมไม่คอยาวผมไม่ใช่ยีราฟ เนี่ยไม่ครับ โอ้โหรถตีลังกา
เนี่ยดิ โอ้โห
โอ้โหรถมาอย่างเทพครับ
สุดยอด แต่ผมเห็นภาพนี่มันจะสนุกเลย
เอาเดี๋ยวคัด
เอา
เฮ้ยมาต่อกันเลยเลย
เราจะสนุกกับเสียงต่อไปครับ
พอดีเกิดปัญหาเล็กน้อยหรือเปล่า โอ้ ทุ้งเลย คุณน่าจะมาเล่นด้วยนะครับคุณ เลเซอร์
อืม
เรียกเลเซอร์มั่ง
ไม่แน่ใจอะ <laughs> ไม่ผมยังเซ็งกับไอ้ลิงก์ตัวนี้มาก จะแก้ปัญหาไงเนี่ย
ผมก็เซ็งกับลิงก์ที่คุณให้ <laughs> 16 part
อันนั้นมันเป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงครับ
ผมขึ้นภูเขาไม่ได้ทำไงดีครับ
ก็คุณก็ไม่ต้องขึ้นครับคุณก็ลงมาเลยครับ
ผมจะขึ้นครับผมไม่ลงครับ เฮ้ยสู้ต่อไปเพื่อ โอ้โหยางจะไหม้ไหมเนี่ย เฮ้ย hotel เอ้า
เอานะ
โมเตลไม่ใช่ hotel เฮ้ย
hotel นี่หมายถึงโรงแรมไหมครับ
เขาเขียนโมเทลอ่ะ โอ้โหรถตำรวจมีอะไรเนี่ย
แล้วตกลงมันเป็น hotel หรือโมเทล
เขาเขียนไอเนี่ยเขาเขียน MOTEL
อืม
โมเทล
โมเตลหรือโมเดลครับ
โมเทลโมเดลโม โฮ เอ้ย พอเหอะนะ เฮ้ยโย อยากเจอแก๊งอาเบะเร็วๆแก๊งอาเบะรถมันแรงครับ
เอา แปลว่าคุณชอบอาเบะใช่ไหม
แก๊งอาเบะรถมันแรง อ้าวทำไมอ่ะ ก็ได้ไม่ขับรถแล้วมา
ดูเสียงเป็นคนที่เล่นเกมแล้วสนุกมากครับฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเวลา
โอ้
โดดแล้วเยี่ยม
ทำอะไร ยิงแม่งเลย
เอานึกว่าโดด
โอ้ โอ้ทหารไม่สนใจเลย
อืมเขาไม่สนใจเราก็อย่าไป
อู้
<laughs> อย่าทำเป็นสุดสนใจให้เขาเดียว อ่า
ไอ้แก๊งมาเฟียเอ้ย
อืม อัพอยู่ไหนวะนาซีนาซี
โอ้โหรถเขาไหม้รถเขาพังเละเทะเลย จะยิงทำไม ชักกระสุนแบบ
อืมไปไม่รอดจริงๆครับ part สุดท้ายแล้ว ถึงก็ไปไม่รอดทีเดียว
ใช่แล้ว
อืม ผมขอบอกว่า sniper อีหลีนาซีอย่าไปหวังจะดู part สี่เลยครับ เพราะ
เอาล้อผมแตก
part
เฮ้ยล้อผมแตกไปข้างหนึ่งแล้ว
เป็น คุณก็ซ่อมสิครับ
มันซ่อมได้ที่ไหนอะผมอยู่กลางถนนยิงอีกข้างให้แตกเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วก็ขับไป
อืม กำ
<laughs>
เอาเข้าไป
ขับไม่ไปด้วย
<laughs>
ขับทีนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยรถมันโคตรช้าเลย เราจะต้องสู้ครับ
อืมเอาไป
ไม่ได้ครับนี่ยิงระเบิด
เป็นคนที่ทะเยอทะยานกับการเล่นเกมมาก ขนาดไม่สบายยังมานั่งเล่นเกมครับคิดดู
เฮ้ยขนาดผมป่วยหนัก
คิดครับ
ก่อนสอบนะผมหยุดใช่ไหมผมยังมานั่งเล่นเกมเลย
ทำไมคุณเป็นคนดีเลย
ป่วยหนัก ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
โอ้โห
เราต้องฉลองครับเจอคนดีอย่างนี้
เป็นหวัด คุณก็เป็นหวัดไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้เป็นหวัดครับ
ได้ยินเสียง
ผมเป็นคนครับ
โอ้ ใครทำอะไรค่ะ เรื่องของข้าปิวเลยเห็นไหม รถลายลงไปเมื่อกี้วะ แวบๆไปเถอะ อย่าสนใจ
อืม
พูดอะไรหน่อยครับ เงียบไม่ดีครับชแนลนี้
อ่ะ ครับผม ครับผมเป็นอยู่แค่นี้นะ
โอ้ รถคนไทยบินได้ตีลังกาหนึ่งตลบแล้วก็หกล้มลงมา
มันต้องตีลังกาหนึ่งตลบแล้วหกล้มลงมา
ยิงหัว
มันต้องขนาด
แล้วก็โดรถไป
อืม บอกได้เลยว่าต้อง ไปไม่รอดเลย
เสียงรถใครระเบิดวะเฮ้ยเฮ้ยรถในตำนาน รถแห่งอาเบะ หยุดก่อน นั่นหรือเปล่า นั่นไงมันตีรถกลับมาแล้วอย่ายิงมากครับเดี๋ยวโดน เปิดประตูดิ
คุณเมาเลยครับคุณเมากัญชาหรือเปล่าครับ
เอ้ยผมขับรถไม่ได้ครับ ผมเมาอะไร กว่าจะขับเอ้า รถมันคงพังก่อนแต่ขับได้ครับ เดี๋ยวคุณไปดูในคลิปเองแล้วกัน
ไม่ไหวกัน
ว่ามันยังไง โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ทันขับรถมันไหม้แล้ว ไม่ต้องเล่นเนี่ยพอดี
แล้วเสียงคลิปคุณจะไม่ก้องเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเปิดลำโพงอัดไมค์ด้วย
ไม่เห็นกล้องเลย
เออโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่พูดแล้วพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าบ้าครับ
ทำไมอ่ะ
อืมพักนี้ไปไม่รอด
ไปไม่รอด พานี้ผมก็ว่าผมไปไม่รอด
อืม
เฮ้ยเงียบใหม่อ่ะ
ครับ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 ไม่เงียบแล้วครับ
ยืนขึ้นเลย
ริวขึ้นเลยเนี่ย รีบขึ้นเลย
หนีทำไมอ่ะ
ยืนขึ้นเลยเนี่ยคุณบอกผมเงียบผมยืนขึ้นเลย กูจะยืนไงวะเนี่ยอู้
เฮ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง
อืม ถึงกันเนิบ
ริวจะยุ่งมีปัญหาไหม
อืม
เฮ้ยจ่อ
เอา ลง
ขึ้นเขา
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
โอ้ พี่ต้องมาดูสถานการณ์ในเกมครับ ยิงกระจกซะไม่เหลือสักกระจกเอาเหลือกระจกหนึ่ง
โอ้โห น่า น่าจะสนุกครับ
สนุกมากเลย
ดูอาการแล้วน่า น่าจะได้เข้าโรงพยาบาลครับ
สมองปิวใช่ไหมฮะ
ไม่แน่นะ
เฮ้ยนี่มันรถในตำนานยะ เอารถข้ามมา
มีรถในตำนานด้วย
เป็นรถแห่งอาเบะครับสีม่วงๆเป็นของแก๊งม่วงครับ
เป็นรถอาเบะด้วยนะครับถ้าไม่ใช่รถอาเบะนี่ทำไม่ได้นะครับ
เป็นรถมันต้องเป็นรถโอ้โหประตูหลุดไปแล้วประตูหนึ่ง
หาดู
เอาจริงๆคุณชื่ออะไรเนี่ย
อะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ใครครับ
คุณนั่นแหละเลซ่า
ผมเลเซอร์เกมแพสไงครับ
เอาชื่อคุณดิ
แล้วคุณทำไมไม่หาเวลาไปเปิดคลิปดูเลยครับแม่
ไม่มีเวลาไม่มีนาฬิกาด้วย โอ้โห
ไอ้ยะ เป็นคนไม่มีเวลานะครับเนี่ย
กระโปรงหลุดไปแล้วครับกระโปรงรถเรียบร้อยแล้ว ดูท่ารถใกล้แล้ว
นึกว่า นึกว่ากระโปรงคุณนะ
โอ้โหผมไม่ได้เป็นอาเบะนะครับ
มีการฝนตกที่ฟ้า
ขับรถอย่างซิกแซกครับ เฮ้ยมันไม่ได้เรียกว่ากระโปรงดิมันเรียกว่าอะไรวะที่มันอยู่หน้ารถมันเรียกว่าอะไรเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระโปรงหน้าครับ มันจะมีกระโปรงหน้ากระโปรงหลังครับ
เรียบร้อยฮะรถไหม้แล้ว
แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่ก็ต้องกระโปรงล่างอย่างเดียวครับ
เอื้อตาย
กระโปรงบนคงใส่ไม่ได้ อืม
ก็นะตาย
อ่าอืมแย่ ตายแล้ว
เย้ดีใจ เออเงียบใหม่
<laughs> ครับผม
ดีมาก
เยี่ยมตบมือครับ คุณ <laughs> คุณทำอะไรอะผมไม่เข้าใจคุณจริงๆเลย
ผมไม่รู้เหมือนกันทำไงดี
เอ้ยแล้วนี่ทำไมแล้วเมื่อไหร่ Sniper Elite เราจะ เฮ้ย
Sniper Elite V2 มันเล่น
เราจะ
หลายคนได้ใช่ไหมแต่คุณเล่นนาซีอ่ะ
ผมไม่เล่นนะครับ
เหรอ
ผมเป็นคนไม่ตามกระแส แต่ผมมาเล่นตามพี่เอก
อืม
นี่ขนาดเป็นคนไม่ตามกระแสเนี่ย
ไม่ตามกระแสจริงๆเลย
ยังเจอกระแส ยังเจอคน subscribe แบบรุนแรงอย่างนี้เลย
โอ้คนไทยบินได้
ถ้าผมตามกระแสนี่ คนอาจจะหายไปหมดเอ้ยคนไทยบินได้พี่ตูนบรรลุแล้วครับ
บรรลุแล้วครับของจริง
โอ้พี่ตูนนี่แบบอ่อนละทวยเลยทีเดียว
พี่ตูนถึงกับยืนขึ้นกันเลยทีเดียวครับ
<laughs> บรรลุแล้ว
ได้รถลองตำนานมาเรียบร้อยแล้ว
ยืน โอเค พี่ตูนต้องยืนขึ้นด้วยนะถ้ายืนไม่ขึ้นนี่แบบ
ยืนขึ้นไม่ขึ้นแสดงว่า
น่าจะพี่
มีแน่นอนแน่นอนครับขา
ผมว่า
หัก
เพราะพี่ตูนก็ขาหักนะ
โอ้โหร
คุณอย่าเล่นมุกซ้อนกันเนี่ยครับ
ถมันซ้อนยังไงอะผมเพิ่งคิดได้ตะกี้
ช่วงนี้ยังต้องการเก็บหอยมุกอยู่ครับ
ต้องอ่อยมุกใช่ไหม
ต้องเก็บหอยมุกครับไม่ใช่หอยมุกครับ
อ้าวทำไมผมเนี่ยช่างเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้
เอา
พระอาทิตย์มันใหญ่กว่าโลกอีก มันใหญ่กว่าอยู่แล้วนี่
ไม่เข้าใจไอ้ตรงนี้จริงๆทำไมข้าพเจ้าแปะลิงก์ไม่ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่รถคันนี้ มันของคล้ายคล้ายเราเลยยิง
เควางลิงก์ไปยังวิดีโอนี่รอบสองนะ
รอบสองครับ
ถ้าไม่ได้อีก ฟ้องคุณริวแน่
เอ้าคุณริวเขาไม่รับ
เฮ้ยรู้นะ
อย่าให้รู้นะว่า
ยอด subscribe มันขึ้น
ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้รถกลับหัว มาแล้วอู้ตีลังกาหนึ่งรอบแล้วก็กลับมาโอ้โห รถเล่นบีบอยอ่ะสุดยอด
ไม่รู้อะถ้าแปะไม่ได้ ก็ไม่แปะแม่ง
โอ้โหรถเล่นบีบอยกันมันเลยอ่ะดูดิรถเล่นบีบอย
นี่คุณเล่นเกมอะไรครับไม่เข้าใจจริงๆเลยเนี่ย
ไม่ก็คือผมเล่นรถ ขับรถอยู่ ไม่เสร็จแล้วผมก็ขับหนีใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีรถคันหนึ่งมันชนผมก็หมุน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 สามรอบแบบกลายเป็นบีบอยไปเลย
โอเค
อุ๊ประตู
อืม
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบขั้นเทพ
อืม
แล้วถึงโมเตลอีกแล้วครับโมเตล เราต้องหาปั๊มน้ำมันด่วนเลยครับตอนนี้
อ๋อโอเค
ไม่ได้เติมน้ำมันนะครับจะไปพังทิ้งครับอุ๊รถในตำนาน
อืมโอเคครับอ่ะ ผมถึงกระจุ้งเลยตอนนี้ไม่ไหวครับคุณเล่นอะไรเนี่ย
เล่นจัดคูณไง
ตกลงคุณเล่นแจ็คคูนหรือคุณเล่นเกมอยู่ครับ
เล่นเกม
อ้าวไหนคุณบอกคุณเล่นแจ็คคูน
ผมเล่นเกมที่ชื่อว่า
คุณ
Just Code
วน วนเลย ตอนนี้รู้สึกว่า เออ เยี่ยมผม
ผม
ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าเกม Dishonored มันจะมองทะลุยังไง โอ้โห ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่ามันมองทะลุได้แล้ว ผมยังกดไม่ถูกเลย
อู้ไม่
เล่นเองยังงงเองเลย
รถไหม้แล้ว
ใครที่ได้ดูคลิป ที่ผมฝากถึงแฟนๆพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ครับอย่าไปสงสัยนะครับว่าบนหน้าจอผมมีแต่เกมนี่เล่นทุกเกมไหมผมไม่ได้เล่นทุกเกมหรอกครับ เฮ้ย ที่จริงก็เล่นผ่านๆตาเลยครับ แต่ Evil 6 นี้ไม่ไหวกับเกมนี้จริงๆนะ มันเล่นไม่ได้ มันเป็นไรวะ เลยแล้ว
อะไรขับมาชน
คนแคสเขาเงียบไปแล้วครับ
ฮะ
เปล่าครับเปล่าตอนนี้ขณะนี้คนแคสกำลังเงียบครับ อย่าเด็ดห้ามกวนเด็ดขาดแบบ
ทำไมครับ
เปล่าครับผมนึกว่าคุณหาย นึกว่าคุณหายไปแล้ว
ยังอยู่ผมยังไม่ตาย แล้วผมก็เป็นมนุษย์หายตัวไม่ได้ด้วยนะต้องเข้าใจแบบ
โอเคครับเยี่ยม โอเคครับผมเข้าใจครับ
ครับ
แจ่มแจ้งเลยทีเดียว
แจ่มแจ้งเลยใช่ไหมฮะ
ทำไมความคิดเห็นในกระดานมันล้นอย่างนี้วะเนี่ย
โอ้รถมันบีบอยได้ เกี่ยวไหมวะ นี่ควันขึ้นแล้วไง ไม่ต้องคิดเลยจะเกิดอะไรขึ้นอู้นั่นไง ไฟไหม้รถ
เอา เฮ้ยนี่ <laughs> ผมมาอ่านความคิดเห็นผมโดนอาเบะแล้วอะ
อะไรอาเบะเฮ้ยอีฟู
พี่ชิบหายแล้ว น่าจะเป็นเกย์
มันบอกคุณเป็นเกย์เหรอ
เขาบอกเขารักผมเนอะแต่เขาเป็นผู้ชายด้วยนะ
รู้ได้ไงอ่ะ
สวยเลย โอ้ย เตรียมตัวเตรียมตูดทุยไม่ใช่
เตรียมตูดไว้เลย
เขาบอกผมรักพี่เอส ผมรู้สึกว่าผม ขนลุกเลยตอนนี้
ก็โชคดีแล้วกันนะ
ไม่ไหวแล้วปวด
โชคดีกับความรัก อาจจะรถ อาจจะ รับไปซะ พลังแห่งการวิ่ง
อืม
ขับรถแบบมาราธอน
ทำไมเขาต้องชอบ
พิว
อาจจะองค์อาจจะนะครับเนี่ย
โอเคครับโอเคครับไม่เข้าใจครับโอเคผมไม่พูดแล้วครับโอเคครับ
ไม่เข้าใจจริง
อืม
อืม
ขับแบบ free running ครับอาจจะออก อ้าว เฮ้ยตะกี้ไม่ใช่อาจจะอะนะตะกี้อาจจะออก เฮ้ย
อาทิตย์
เกิดแล้วไงควัน นั่นไงไฟไหม้แล้วอุตส่าห์หารถในตำนานเจอ ไม่เคยอ่ะไม่เคยได้รถดีๆใช้กับเขามั่งอ่ะ เฮ้ย
อืม
เจอแล้วครับรถตำรวจเอาไม่ใช่นกนี่หว่า ยิงนกยิงนกยิงนก กระโดดลง ฟู ฟู จำเข้าไปในรถ ไม่รู้จะทำอะไรดีแล้วครับ
อืม
คนในสกายก็ไม่รู้ผมจะทำอะไรดีแล้วใช่ไหมครับคุณเลเซอร์ครับ
ครับผม
ผมจะขับรถลงน้ำว้าว อู้โอ้โหโอ้โหตีลังกาลงน้ำ
อืม เยี่ยม
อ๋อ อู้รถระเบิด
อยากได้เฟซอะไรกันเนี่ยโอ้ย ทำไมไม่หาดูใต้ลิงก์ได้คลิป อุตส่าห์แปลงลิงก์ไว้ให้แล้ว
ลิงก์อะไรเหรอ
ลิงก์เฟซครับผม
ไอ้ตรง channel คุณลิงเฟซมันเสียรู้ปะ แต่ใต้คลิปบ่ได้
หืม
ลิงก์เฟซใน channel เสีย แต่ใต้คลิปบ่ได้
ไม่เสียนะ
ทำไมผมเสียผมเข้าไปมันเข้า Facebook ปกติของผม เข้า
อ๋อผมลืมผมลืม ผมลืมไปเลย ก็ลืมคิดข้อนี้ไปเลยว่าผมไปแปะแล้วผมไปเอาตรง <laughs> เฟซคนอื่นไว้นี่หว่า เดี๋ยว แก้ไขกัน คนดีชอบแก้ไขครับนี่ เอา ไปกด enter หาพี่ไงวะ
ผมเอารถตำรวจเลยครับ บอกลาทุกคนได้เลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับเสียเกมบ๊ายบายไม่ใช่ ลืม ลืมลืมลืมครับ
โอเคจบคลิปครับ <laughs> แต่กี้ซีวีเกมแล้ว บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับจบครับ
บ๊ายบายครับ